สวัสดีครับ ผมนายปวริศร์ เขียวน้อย อยู่สปค หกหก-สอง เลขประจำตัว หกหกสามหนึ่งสองสี่สองหนึ่งศูนย์แปด นะครับ วันนี้ก็จะมาใช้สูตรเขาตอบคำถามใน Excell นะครับ อ่า อันนี้ผมก็ได้สร้างตารางเตรียมไว้ก่อนแล้วนะครับ สำหรับข้อแรกนะครับเขาถามว่าเงินเดือน ห้าหมื่น มีทั้งหมดกี่คนนะครับ เราก็ใช้สูตรเขานะครับ เท่ากับ C O U N T เขานะครับ จะเป็นเขา if s นะครับ เพราะว่ามีเงื่อนไข จากนั้นก็ใส่วงเล็บครับ ลากคลุม ใส่ลูกน้ำฟันก็ห้าหมื่นก็จะได้ออกมาเป็นสามคนนะครับ ว่าเงินเดือนเท่ากับห้าหมื่นสามคนก็จะมีนะครับ สมชาย สมใจ แล้วก็สมศรีนะครับ ข้อต่อไปก็จะเป็นเงินเดือนที่น้อยกว่าหกหมื่นครับ ก็ใช้สูตรเดิมครับสูตร count if s if s วงเล็บครับ ลากคลุมก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าหกหมื่นครับ เพื่อได้ทั้งหมดห้าคนนะครับ คนที่เงินเดือนน้อยกว่าหกหมื่นต่อไปครับเขาถามว่าเงินเดือนที่มากกว่าสองหมื่นห้าเนี่ยมีกี่คน ก็ใช้สูตรเดิมครับเขา if s ลากคลุมเหมือนเดิมอันนี้จะเป็นเครื่องหมายมากกว่านะครับสองหมื่นห้า วงเล็บปิดก็ได้ทั้งหมดหกคนนะครับ ที่เงินเดือนมากกว่าสองหมื่นห้าข้อต่อไปนะครับเขาถามว่าคนในบริษัทเนี่ยมีทั้งหมดกี่คน อันนี้ก็จะเป็นสูตรเขา A นะครับ วงเล็บลากคลุมที่ชื่อนะครับวงเล็บปิดเนี่ยคนในคนในบริษัทก็จะมีทั้งหมดหกคนนะครับ ตามตารางเลย ส่วนข้อต่อไปนะครับอ่าก็จะใช้สูตรเขา if เหมือนเดิมครับวงเล็บ แล้วก็ลากตรงชื่อนะครับ ถามว่าคนที่ชื่อชื่อสมชายเนี่ยเงินเดือนมากกว่าห้าหมื่นเนี่ยมีทั้งหมดกี่คน ใช้ใช้ฟันหนู ก็ลากคลุมที่เงินเดือนนะครับ อีกรอบฟันหนู ห้าหมื่น ก็ได้เอามาเป็นทั้งหมดหนึ่งคนนะครับสำหรับคนที่ชื่อสมชายและมีเงินเดือนเท่ากับห้าหมื่น ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้